สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ ส่วนด้านนี้เนาะนะคะให้เสร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่ 18 แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ บ้านก็จะมาแล้วเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ เราจะทำส่วนด้านนี้นะคะ FC แล้วก็ด้านหลังนะคะให้เสร็จนะคะ ส่วน ด้านหน้านะคะ ก็ ไปดูกัน ตรงนั้นเราจะเท ระดับนะคะให้มันแบบว่า ให้แบบ ให้ขึ้นมาแบบรถขึ้นมาได้นะคะรถแบบเลื่อนตัวบ้านเนาะนะคะเนี่ย นี่นะคะ ก็ ภารกิจโครงการของเราต่อเนาะนะคะหลังจาก เสร็จสิ้นจากงานวันเกิดของคุณลุงนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้คนน้อยก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยค่ะเนี่ยที่เราจะเทนะคะอันนี้แอลกับวีเดียจะเทเองนะคะช่วยกันนะคะจะได้ประหยัดเนาะ เราจะ เอาแค่ ปูนนะคะ จะเอาหินหรือเปล่าจะหาไม่ดีนะก็แล้วก็ทรายนะคะผสมค่ะนะคะ เทให้มันแบบ slope นะคะ ตอนนี้ก็ แดดก็ออกฝนก็เหมือนจะตกนะคะ ทำงานค่ะวันนี้นะคะก็ บริพาน้องไปเลยเนาะนะคะ คนน้อยเรา มาส่องดูเจ้าของที่สิ เตี้ย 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 โอ้ อันนี้ ถอนหญ้าถึงไหนแล้วคะเนี่ย ถอนหญ้าเขาใจแล้ว ไม่ตกหรอกมั้ง ก็จะถอนง่ายเนาะ นะคะ ในการถอนหญ้าเนี่ย จักมือนี่อาทิตย์หนึ่งมาเนี่ย ดิน ไร่มัน4 ไร่นะคะ ถอนหญ้า4 วันนะคะ อันนี้เสาอย่างนี้เสาไฟฟ้าบ่เนี่ย อ๋อ อ๋อ ฮะ
เขาต้องย้ายออกมาเป็นหมอเป็นหมอนะ ผู้อยู่บ้านเนาะ มันอยู่สวนน่ะนะ
อืม อืม
ถ้าเจ้าเฮ็ดพร้อมกัน ถ้าบัดพาก็เจ้านี่เราไปเฮ็ด
บ่เฮาหาว่าเสาอีหยังเสาไฟบ่นี่
เออ แล้วเสาไฟหันโตหันละ
อ๋อเราบ่แจ้งเนาะนึกว่าฟื้นสิดอก
ไฟฟ้าเนี่ย หาในบ้านอยู่
อืม
บ้านแย่มาจากสกล ว่าเราเพชรบ้านเลขที่
อันนี้เราพา FC มาชมสวนมันนะ ก็3ร่องนะ ค่ะ4ร่อง 5 6โอ้เหลือ7ร่อง8ร่องหมดเถอะ เหลือต้อง8ร่องพุ่นน่ะ
มันบ่หลาย
อ๋อนะคะ
หามันตกรอบ
ก็
ตกยาก
ไม่ใช่อะไรนะคะเราเป็นห่วงเนาะนะคะ
มันเหลือบ่หลาย
เงียบนะคะ
มันหลายแต่น้ำเฮา
อ๋อ เห็นเงียบเสร็จแล้วเขามาปลามันเงียบกิ๊บนะคะก็เลยเป็นห่วงเขาไปซองเบิ่งว่าแม่นงูเหลือมกินแล้วบ่นะก็เลยเขาไปซองเบิ่งนะคะ ถ้าฝนไม่ตกน่าจะเสร็จนะคะแต่ถ้าฝนตกก็เลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะ
ขอในท่านอยู่เงื่อนแล้ว
ฮะ
หัวมันเอาในท่านอยู่เงื่อนที่ละ
เออบ่ยากดอกนั่นสิไปเอาอยู่
เอากับพวกกับเสือมา
โอเคโอเค เออ
ไปท่านไถสวนอยู่ข้างล่างนั่นละ
ว่า
เหลือบ่หลายเนี่ยนะก็ได้
แล้วล่ะเฮือนแม่เพิ่นน่ะ อันนี้ต้นอีหยังนี่ต้นมะเข่งเหรอ ฮะ อ๋อ อ๋อ นะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้รับข่าวจากเจ้าของที่นะคะ อัน ผักมีซีซ้อนนะคะบักเขือบักเพชรบักฮงจะได้ไปเก็บเอาอยู่สวนนะคะปลาจะได้ก็ซิดเบ็ดเอานะคะถ้าเอาบ่ได้ก็แกงว่านแหถ้าว่านบ่ได้ก็บ่ต้องกินแม่นบ่ นี่นะคะทำไมเวลาเงียบๆเราถึงมาส่องดูนะคะ เดี๋ยวหายไปเนาะนะคะ คุณเตี้ยเดี๋ยวหายไปนะคะเราต้องมาส่องกันบ่อยๆนะคะ สิแล้วตัวเนี่ยอันหญ้ามันเนี่ยเอาปีละจักเทื่อเอาเทื่อละจักเทื่อ ทำยังไงวะ ปลูกเทื่อนึงเอาหญ้ามันจักเทื่อ ปลูกเทื่อนึงเอาหญ้ามันจักเทื่อ
โตนะ
โตละ เอาเขาถาม ปลูกกันก่อนที่สิขุดหัวมันนี่เอาหญ้ามันจักเทื่อ
มันขึ้นกันเอามันก็แน่นอนบ่ได้
อ๋อ
มันจะขึ้นแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
เวลามาเอาเทื่อนี่เทื่อสุดท้ายแล้ว
อืม
ถ้ามันบ่ขึ้นอีก เพราะว่าเวลาหญ้าเวลามันสูงขึ้นสูงขึ้นมันเป็นโฮมแล้วหญ้ามันก็บ่ขึ้นได้บัดนี้
อืม อืม
ถ้าต้นไม้สูงแล้วมันหญ้าก็บ่อยากขึ้น
นะคะความรู้ใหม่
แสงอาทิตย์มันบ่ฮอดมันก็บ่ขึ้นละหญ้า
อ๋อถ้า
ต้นไม้เห็นบ่ต้นใหญ่ๆข้าง
อ่ะเห็นถ้าต้นมันยาวแล้วมันคุมก็คือมันจะไม่ขึ้นเนาะ
มันก็บ่ได้ลก พวกต้นน้อยมันหญ้ามันหลายพอมันต้นน้อยแสงอาทิตย์ฮอดเขาเถิงมันก็
พื้นที่
ถ้าเขาลกหญ้าออกมันตัดขึ้นมันก็เป็นร่มมันก็ หญ้า
พื้นที่ไร่มันนี้พื้นที่4 ไร่เนาะ4 ไร่
ยาขยาถ้าคุณโตบ่อยู่เฮาสินำยาขยาแล้ว
อ๋อ
ก็บ่ได้มาลกซ้ำนะ
ว้าวอ๋อเหตุผลทำไมถึงถอนเอานะ FC เพราะว่าครอบครัวเราอยู่ตรงนี้นะคะคุณเจ้าของที่เลยบอกว่าคุณเตี้ยเพิ่นเลยบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าเพราะว่ามันเสียอันตรายต่อลูกน้อยและหมูหมากาไก่เฮาเนาะนะคะแล้วก็คนนำแหละค่ะนะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่เล็งเห็นนะคะความสำคัญเนาะ ถ้าสั่นเพิ่นสิฉีดแล้วติ ค่ะบ่มีคนอยู่นี่จัดการแล้วแม่นบ่
ตัวบ่อยู่เฮาฉีดยาขยาแล้ว
วายอยู่ นั่นนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
ขยาโลก รถไถลมแล่นลมยามันก็บ่มีหญ้านะ
เวลาฝนตกมามันก็ลงไปเฮือนเบิดแหละ โอ้ เพราะว่าฝนตกมานะคะ FC มันจะไหลมาจากถนนนู่นนะคะ ตายนะคะไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ให้ฉีดนะคะเดี๋ยวสำหรับบริเวณบ้านเราตัดเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ ชาไม่ได้พีแล้วก็ใบมั่งมีนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ